สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha mio ครับ mio รุ่น Limited ครับผม รุ่นตาเดียวนะครับ เป็นเครื่องเดียวกันกับ yamaha fino ครับ รถคันนี้ก็มีอาการ แบบว่าเบาไม่ได้ครับ มีแต่เร่งอย่างเดียวครับ ปรับจูนเท่าไหร่มันก็ยังเร่งอยู่นะครับ ตรงนี้ตัวปรับจูนของเขาจะอยู่ใต้เบาะนะครับ เราหมุนออกเท่าไหร่มันก็ยังเร่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุพร้อมๆกันว่ามันเกิดจากอะไรครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู มีแต่จะวิ่งอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรครับ ก่อนอื่นเราต้องถอดชุดท้ายก่อนนะครับผม เพื่อดูว่าสายคันเร่งมันน็อตหลุดหรือเปล่านะครับ บางทีก็มีอาการคันเร่งค้างแบบค้างอย่างรุนแรงนะครับ เวลาขี่ไปอันตรายมากนะครับ พยายามปรับแล้วมันก็ยังเร่งอยู่ ใส่เกี่ยวกับพวกระบบสายคันเร่งนะครับ ครับเราก็เลยถอดเฟรมออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูที่ตัวใส่สายคันเร่งนะครับ จะอยู่ด้านในครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่จะเป็นน็อตสายคันเร่งครับ ปรากฏว่าน็อตเขาหลุดนะครับผม น็อตตัวเมียจะหลุดลงไปแบบนี้นะครับ เวลาเร่งมันก็จะเข้าไปขัดกับไอ้เจ้าตัวคันเร่งนะครับ มืดไปหน่อยนะครับ เพราะว่าครึ้มอากาศครึ้มพอดีนี่นะครับ ดูน็อตมัน เวลาเราใส่สายคันเร่งหรือว่า ถ้าเคยเปลี่ยนมาแล้วน็อตอาจจะหลวมนะครับ ขันไม่แน่น ทำให้ตัวเมียตัวนี้หลุดออกไปค้างในเรือนลิ้นเร่ง เดี๋ยวเรามาหมุนใส่แล้วก็มาปรับจูนนะครับผม เป็นน็อตเบอร์ 12 นะครับผม ครับ ให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม น็อตตรงนี้ที่มันหลุดมาใส่ไอ้เจ้าแป้นลิ้นเร่งนะครับ ทำให้มันค้าง เราจะมาจูนกันครับคราวนี้ ตัวจูนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไขควงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรถคุณท่านใดที่มีปัญหาคันเร่งค้างก็ให้ดูเจ้าน็อตตัวล็อกสายคันเร่งนะครับ อาจจะหลุดได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ